กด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 
มาอะไรเฮียโอ้
กดพร้อมกดพร้อม
โอ้ my god insanity เลยเลยโอ้มัน random ด้วย เอาให้กูตาย
<chuckles>
เมื่อกี้ได้ข่าวว่ามันไม่ใช่แรนดอมไม่ใช่เหรอ
เลย แล้ว random มาไงนี่ อืม
เหลือบัดดี้กดเหลือบัดดี้กด
เออ จัดเลยครับ
สักพักไปคุกอะรู้เรื่องไอ้เหี้ย
คุณรีเจซี่
รีเจซี่
ลิงเจซี่
กลายเป็นลิงแล้ว
รีเจนซี่กดก็รีเจนซี่
โอ้ สี สีซ่อ ไม่กลัวผี
เอ้ย เวทก็คือ pending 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 อย่างเงี้ย
อะไรนะ painting ระบายสีอ่ะ
ไม่ใช่ตูนปะเนี่ย
นี่ใช่ตูนไหมมึงคงไม่ใช่ตูน
เริ่มจะสงสัยแล้วผมปกติกูใช้ตัวหอยบัดดี้
จำไม่ได้ เอ้ยกระดูกกระดูกเจอกระดูกแล้ว
เอ้ยกระดูเหรอโหไม่ได้เจอนานเลยเหมือนเขาถ่ายหน่อยดิคิดถึงยังเลยน้องกระดูก
ห้องเล็กห้องเล็กนี่นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้แก๊สห้องนี้เนี่ยเนี่ย
เนี่ย ห้องซักผ้า
นี่มันกระดูกกระเจียวไอ้บัดดี้นี่หว่าถ่ายเลย
เปิดไฟให้ตูน
ใต้ดินจะมีสองอย่างทาโร่กับ ไม่ใช่ทาโร่โอ๊ย
มันยกเก้าอี้อ่ะ
เฮ้ยถ่ายเลย ไอ้อะไร
คืออะไรอ่ะ
มึงเคยเห็นรู้จักกันเลยผีเก้าอี้อ่ะไอ้ใต้ดินว่ะอยู่ใต้ดิน
มันออกปาก
ผีเก้าอี้อ่ะ
ตอนออกปากใต้ดินอะ
ที่
แล้ว EMF สองอันเด้งอยู่ทิศเดียวด้วยนะ
เหี้ยผีเก้าอี้จริงด้วย
Hello.
ไปดีกว่าไอ้เหี้ย
What are you doing?
ไว้ใจมันไม่ได้ถ้ามันจะ ด่า
Are you here?
<chuckles>
โอ้ไปละเออแม่งเริ่มดังแล้วแม่งเริ่มดังขึ้นเรื่อย
เอ้ยใจเย็นรอก่อนไม่ด่าไม่ด่ารอบนี้กูไม่ด่า
ๆเออไม่ด่าแล้วโอเคนะอย่านะเออกลัวนะพวกกูไอ้
<chuckles>
รอบนี้กูไม่ด่า
เหี้ย
ไปอยู่เป็นเพื่อนกูก่อน
ไม่ใช่กูมาเอากล้องเฉย
แล้วรู้แล้ว เอากล้องมาของกัน
Are you here? Where are you?
เอ้ยของร่วงถ่ายเลย
Are you here?
ดูมือกล้อง
ๆคุยคนเดียวเปล่า
Are you doing?
ต้องคุยคนเดียวเปล่า
มาเดี๋ยวคุยให้
มือลิงก็ไม่ใช่เหรอ
เออ
เดี๋ยวนะเราก็คืออะไรนะ
อ่ะ เดี๋ยวกูออกไปนะ
อ่า spirit box อะ
อยู่ข้างล่างเอาโยนให้แล้ว
แป๊บนึง
ใช่ทาโร่ก็ไม่ใช่เหรอ
no no no
ทา
โอ
คาถา
โร่มันต้องอยู่นี่
โอจาก็ไม่ใช่โอจาเฮ้ยโอจามันมัดอะไรเด้อ <laughs> มัดอะไรเด้อโอจา
เอามาเช็ค
เดี๋ยว
มันไม่เขียนหนังสือนะเว้ยหนังสือมันโยนหนังสือทิ้งเลยไม่น่า
โปรโตไกด์เหรอ
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
Where are you? Are you here?
พอดีแปลก
Where are you? Are you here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 ?
<chuckles> ๆกูเดินทั่วเลยเนี่ยไอ้เหี้ยหาของไอ้สัส
Where are you? ผมได้ยินเสียงที่ไม่พึงประสงค์ หายเกลือกัน ตังหาตัง
เฮ้ยปิดไฟ
โอ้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 ไม่ดีแล้ว
เออไม่ได้หันแกไม่ได้หัน
นะ
ไม่ได้แฮนแต่ มึงดูรูปกัน
ดูรูป กางเขนไหม้
Burning Crucifix
โอ้โว้โว้โว้หลายอย่างเด้อ
ไม่ต่อหน้าเลยไปแล้ว เฮ้ยขอแก้วกาแฟก่อนกลับ
ไอ้เหี้ยแล้วของต้องสาปคืออะไรเราก็ไม่รู้
มันอาจจะปิดของต้องสาปไปนั่นแหละ คิดว่านะ
หลักฐานคือ
ผีตัวนี้เป็น ตอบ
ไม่หลัก
เดลเจนเว้ย
ฐาน ฮะ
เดลเจนเดลเจนไม่น่ากลัวเดินช้า
ฮะรู้ได้ไง
ไอ้เหี้ยมันโกงไงกูก็บอกอยู่ <laughs>
กูโกงมา EXP ไปแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกูก็บอกอยู่ว่ามันโกงไอ้เหี้ย
แต่มาติดมันด้วย
เดียเจนใช่ไหมอ่ะกูเชื่อนะ
มันพูด
ใช่ใช่เดียเจนเว้ยเดียเจน
ไหนไหนขอทดสอบหน่อยดิเดียเจนอย่างที่เขาว่าเปล่าวะ
ตอบเลย
เออไปจุดธูปใช่ไหมไปจุดเทียนใช่ไหมไอ้เหี้ย
มันเออจะลดค่าสติไงวะไม่มีของต้องสาปเออวะ <laughs>
มันก็อยู่ในห้องมืดๆเลยไอ้เหี้ย
สักอะไรสัก30 นาทีอ่ะ
ของต้องสาปคืออะไรเราก็ไม่รู้บัดดี้มึงรู้ไหมของต้องสาปอยู่ไหน
มีใครจะมาเป็นเพื่อนกูไหม จะมาเยี่ยมดีเจนด้วย
เออ ปะ
เอาไปใช้ปืน
ซิปโป้ รอรอรอ
เป้า
มากันให้ครบมากันให้ครบ
ซิปโป้บี เปิดไฟด้วย
ไปดิ เออ ว่าน่าจะเดินหาของต้องสาปก่อนเดี๋ยว
อ่ะ ว่ามาแล้ว
มาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เหี้ยบล็อกแล้ว
อินามินนามินอีนา คางแกนาเฮเล
บัดดี้เราออกไม่ได้
บุเชอีดะโกเกอันงาเลใจ
สองโอ้โหเลย
เด โซนาจิวดิโดบิตาอีนา ไอ
อยู่ไหนแล้ว
อาเกโกกา นี่นะ
เรากินข้าว
หยุดได้โดราเอมอนโอเค โดราเอมอนขอพิเศษหน่อย ได้ยังพี่
ยัง
ยังไม่ผ่าน
จะมาเป็นห้อง
ห้องครัว
<laughs>
ผีบอกผีบอกผีบอก
เอาผีบอกโอเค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 
ผีกระซิบผีกระซิบ เออผีกระซิบผีกระซิบ
โอเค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 ผีบอกนะผีบอก
โอเคผีมันเป็นผีเหรอ
กูจะเชื่ออะไรไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ผีเซฟ
หายยังได้ยัง
ผ่านแล้ว
นะ
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ห้องครัวจริงด้วยผีบอกของจริงเลย นั่นตะเกียงกูสาเขาทำมาสวย
เออลืมไปว่าอีโหมด insane อ่ะมันหาหลักฐานไม่ได้เลยนี่หว่า มันหาเจออย่างมากก็เจอแค่อย่างเดียวอ่ะ
ใช่ไอ้เหี้ยผีบอกของจริงว่ะเดียเจน
เอ้ยไม่ใช่ผีบอกไอ้เหี้ย <laughs>
ผีแฮก <laughs> ผีแฮก
ผีแฮกเกอร์
เออผีแฮกเลย
โอเคคลิปนี้จะเป็นหลักฐานชั้นดีนะ
เฮ้ยเราชนะ
เห็น
Insanity ครั้งแรกเอ๊
เห็นมัน เห็น
ชนะในรูปแบบอะไรเนี่ย
ได้
มึงเจอ Deogen ไงมึงโชคดีไงต้องเจอ Demon มึงก็ตายหาแล้วเว้ย
เจอเมเจอ Demon เลยพวกนั้นอะชิบหายหมดแน่
Demon เน้นไอ้กูบอกเลยไม่ต้องไม่ได้เล่นเลย
เจอโอนิ เจอโอนิ
ไม่ได้เล่นนะบอกเลย
เจอโอนิ